ประเด็นเรื่องนี้มันก็มีภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสะท้อนเหมือนกันนะ ถ้าเป็นกรณีคนละครึ่งนี่อาจจะไม่ได้ เพราะอะไรเหรอ มันมีกรณีที่กำแพงเพชร ท่านผู้ชม บรรยากาศหน้าธกสนครชุมเมืองกำแพงเพชรประชาชนพากันมาเบิกเงินจนล้นออกมาหน้าธนาคารแบบนี้ นี่ ภาพอย่างนี้เดิมต้องคิดว่าเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ แต่นี่คือธนาคารนะคะธกส
สอบถามบางรายบอกมาตีสี่ตีห้ามารอคิวแรกๆเพราะมาสายไม่แน่จะได้เบิกเงินหรือเปล่า
คือคนที่มาคิวเยอะๆแบบนี้ส่วนใหญ่คือไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ต้องเอาสมุดมาเบิกที่เคาน์เตอร์ค่ะ
อืมบางกลุ่มก็มาจากตำบลที่ห่างไกลรวมตัวนั่งรถมาด้วยกันตั้งแต่เช้ามืดก่อนธนาคารจะเปิด
เหมารถกันมา
อานางบุญชูอายุเจ็ดสิบสองปีบอกว่ายังไง
คุณยายบอกจะเบิกเงินหมื่นออกไปจะเอาเงินไปทำบุญบ้างที่เหลือเอาไว้ซื้อข้าวสารอาหารดีใจมากตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจับเงินหมื่นเลย
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจับเงินหมื่น
ขอบคุณนายกมากเลยจ้ะที่
อ๋อ
เมตตาคนยากคนจนนะจ๊ะ
ถ้าแจกให้เอาอีกไหมอ่ะ
เอาไว้จ้ะจนนะจ๊ะ
เออ
อาศัย
ได้ได้เงินครั้งนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจสุดไม่เคยเห็นเงินหมื่นนะจ๊ะ
ไม่เคยเห็นเงินหมื่นเลย
ไม่เคยเลยจ้ะ
เหรอ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม มันก็จะเป็นการสะท้อนภาพว่าถ้าเป็นกรณีรูปแบบคนละครึ่งมันจะอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีความแตกต่าง อามีอีกสักรายหนึ่งนายประสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี ปรับบัญชีสมุดนานเกินอ่ะเพราะไม่เคยมาเลยอ่ะ
คือแกยืนปรับนานมากเพราะแกไม่ได้ปรับเลยอะค่ะหลายหน้า
มันใช้เวลาจนกระทั่งรู้ว่าเข้าแล้ว
ค่ะ
ที่บ้านได้สองคนคนละหมื่นก็เป็นสองหมื่น
เงินก้อนนี้จะเอาเป็นค่าใช้จ่ายของลูกลูกจะไปทำงานที่เกาหลีค่ะถ้าไม่มีเงินก้อนนี้คือต้องไปกู้มานะคะ
อืม อ่ะท่านผู้ชมนี่กำแพงเพชร ยโสธร นักข่าวบอกเมื่อวานนี้วันสุดท้ายที่มีการโอนเงิน ก็คงจะมีคนที่เพิ่งได้รับโอนหรือคนที่ได้โอนมาก่อนหน้าแต่มาธนาคารเมื่อวานนี้เพราะเสาร์อาทิตย์หยุดไปใช่ไหม
คิวแน่นเลยเนี่ยค่ะออมสินธกสกรุงไทยทุกแห่งนะคะบอกแน่นหมดนะคะ
เรียกว่าธนาโอ้โหธนาคารแทบแตก
มันเป็นวันสิ้นเดือนพอดีด้วย
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะจัดแถวได้เลยเพราะคนเยอะเหลือเกิน ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มเปราะบางอย่างที่บอกไปท่านผู้ชม บางคนบอกเพิ่งตื่นโอ้โห อะไรนั่น
นี่ธนาคารเปิดก็กรูกันเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ
เมื่อวานนี้ขนาดยอดน้อยที่สุดนะ
ใช่ลงท้ายด้วยเลขแปดเลขเก้าบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ สองจุดสองหนึ่ง ล้านคนนะคะ
ลดลงครึ่งหนึ่งตั้งแต่วันก่อนนะพฤหัสกับศุกร์อ่ะ
อ่าที่ผ่านมาวันละ สี่จุดห้าหนึ่ง ล้าน
บางคนบอกเลย จริงๆมีสิทธิ์แต่ไม่ทันผูกพร้อมเพย์
ค่ะ
เมื่อวานนี้มาผูกพร้อมเพย์ รองวดต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำงานหนักกันเลยนะคะ
อ่าสอบถามส่วนใหญ่มาจากตำบลรอบนอกเขตอำเภอเมือง โอ้บรรยากาศเป็นอย่างนี้ อ่าท่านผู้ชม ย้อนไปที่อีสานสักหน่อยอีกจุดหนึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อันนี้เป็นคุณยายเข็นสามีติดเตียงมาถอนเงินต้องขนาดนั้นเหรอ
ค่ะคุณ
ดีใจเหมือนกันไม่เคยจับเงินหมื่นมาก่อนในชีวิต
อืมคือสามีมาไม่ได้ป่วยติดเตียงค่ะธนาคารก็ถามว่าสามีนั่งได้ไหมถ้านั่งได้ให้เอาสามีมาเบิกเงินด้วยตัวเอง
อืม เพื่อ
คือ
อ๋อจำเป็นใช่ไหม
ค่ะก็เลยต้องพากันมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไหน
เนี่ยคือกลับบ้านไปเอารถเข็นใส่สามีที่ป่วยติดเตียงเข็นมาจากบ้านหลายกิโลนะคะ
อืม
แต่ธนาคารแจ้งมาแบบนี้แล้วเราก็อยากได้เงินหมื่นเราก็ต้องทำตามค่ะ
แล้วจะใช้เงินยังไง
ก็จะเอาไป
แพมเพิร์สไง
ซื้อแพมเพิร์สดูแลเนี่ยสามีนี่แหละค่ะ
ผ้าอ้อมอ่ะ แล้วก็ข้าวสาร
ใช่
และเป็นอีกคนหนึ่งคุณสิริวัลอายุสี่สิบเก้าบอกว่า
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยจับเงินหมื่นเลยนี่มันเป็นเงินที่เยอะมาก
ทุกวันนี้รับจ้างขายไส้กรอก
ไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อนค่ะ
ให้เมียเอาไปแตะโปแล้วหนูเอาไปหนีไปไปเขียน
อืม
วันนี้คนอ่านเพิ่นว่าเอ้าหนูก็เป็นเมียเพิ่นจ้าเอา
อืม
คนป่วยคนติดเตียงจ้าวันนี้ไปเฒ่าไปไปเตะโปก็ได้หนูวางสิ
อ๋อ หมายถึงว่าธนาคารบอกว่าให้ ให้เจ้าตัวมาเอง
ให้มา จ้า
จึ จั่งสิเบิกเงินได้จั่งซี้บ่
แม่เราติดเตียงแม่สิได้เงินไหมค่ะลำบากค่ะน่ะ
ก็คือเข็นมาแต่บ้านแล้วก็เพื่อสิมาเบิกเงินบ่แม่
ค่ะ ค่ะเนี่ยเขียนมาตาบานค่ะ
อ่าอีกคนหนึ่งผิดหวังคุณเวทอายุหกสิบสามปีกลุ่มเปราะบาง เอาสมุดมาปรับแต่เงินไม่เข้ายืนแต่ว่าทำทุกขั้นตอนแล้วทำไมมันไม่เข้ามันไม่น่าจะมีอะไรผิด
นี่ธนาคารแจ้งให้ผูกพร้อมเพย์ก็ทำแล้วอะค่ะ
หมื่นบาทมันต้องเข้าตั้งแต่วันที่สองและยี่สิบหกกันยา
คนแถวบ้านที่เขามีบัตรคนจนก็เข้าหมดแล้วก็อยากรู้เหมือนกันผมตกหล่นตรงไหน
นี่กลายเป็นความกังวลเลยเพราะรู้สึกว่าไม่เคยได้รับสวัสดิการอะไรจากรัฐ
แล้วก็กลัวแล้วว่าหมื่นหนึ่งผมจะได้ไหม
และถ้าเกิดได้อะ
ได้จะเอาไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าวตอนนี้ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ทั้งผมทั้งข้าวลำบากแน่
ตอนนี้เหลือเงินในบัญชีอยู่หกสิบเก้าบาท
อ่าแม้กระทั่งจะเติมน้ำมันกลับบ้านยังไม่มีจะกลับเลยเนี่ย อ่าก็ประมาณว่าข้าวรอหมื่นนะ
ปรับกับเงินกับบ่เข้าครับ มัน
เออ
จังว่ามันกับบ่มีหยังผิดพลาดเด้พร้อมเพย์ก็เฮ็ดแล้วครับ
ของผู้อื่นที่อยู่นำกันนี่เข้าเบิดไป
เข้าแล้วครับ เข้าแล้วก็มีส่วนน้อยที่บ่ทันเข้าครับ
อืม
ย่านบ่ได้ตัวมันบ่ได้น้ำหมูจักเทียแล้วอะ
เออ
ได้มากดฮอดสามตีเที่ยวแล้ว มันบ่เข้าจักเทียเนี่ยครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม จริงๆมีหลายจังหวัดที่นักข่าวส่งเข้ามาเมื่อวานนี้เนี่ย ที่กระบี่เป็นยังไงนั่นน้องไบรท์
นี่ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ
อืม
สมุดบัญชีเอามาปรับเช็คยอดเงินนี่แล้วก็คิวยาวเหมือนกับทุกๆที่อะค่ะตั้งแต่เช้าตรู่
ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้นอกระบบ
ใช่
ร้านขายของชำในชุมชน
ค่ะ
และ ค่าหวยใต้ดิน ที่ค้างเอาไว้ในงวดที่ผ่านมา
ใช่นี่วันนี้งวดใหม่แล้วนะคะ
เอออาจจะไปจ่ายหวยใต้ดินค้างเอาไว้ไม่งั้นวันนี้ซื้อไม่ได้หรือยังไงเนี่ยนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดตรังนักข่าวไปสำรวจตลาดท่านผู้ชมฮะ
โอ้เห็นนักข่าวบอกตลาดแตกค่ะเพราะว่าพอคนได้เงินหมื่นก็ไปซื้อสินค้ากันพ่อค้าแม่ค้านี่ยิ้มร่าเลยนะคะ
อืม
แล้วกำลังจะใกล้ทำบุญศาสตร์เดือนสิบด้วยชาวบ้านบอกก็ไปซื้อของได้ทำบุญ
อืม อืม นี่
นี่ค่ะ
ท่านผู้ชม
อย่างตลาดนัดปะนาปดเนี่ยค่ะมีแม่ค้าท่านหนึ่งบอกเมื่อก่อนแทบจะไม่มีคนเลยแต่พอดิจิตอลออกเท่านั้นแหละค่ะเงินหมื่นเงินหมื่นไม่เรียกดิจิตอลละเงินหมื่นออกเท่านั้นแหละคึกคัก
เงินหมื่น อืม และท่านผู้ชมมิจฉาชีพมันไม่รอหรอก คุณยายวัยหกสิบสามปี ปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพของเบี้ยเลี้ยงอสม เมื่อวานนี้ คุณบัวทอง ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักชุมแพ ถูก call center หลอกโอนเงินสด ไม่ว่าจะเป็นเงินเบี้ยคนชรากับเบี้ยเลี้ยงอสมโดนไป หกพันแปดร้อย เกลี้ยงบัญชีมีหนำซ้ำโดนหลอกให้โอนเงินหมื่นที่เพิ่งได้มาหมดเกลี้ยงเลย
อืม
อาบัวทองบอกวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาไปถอนเงินหมื่นในโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจจากธนาคารมาเก็บไว้เพื่อจะเตรียมต่อเติมรั้วบ้าน
ทีนี้เช้าวันที่สามสิบกันยา
ก็คือเมื่อวานนี้
มีข้อความไลน์ที่ใช้ชื่อบัญชีว่าสารวัตรศรีเดช
ทักเข้ามาแจ้งว่านี่เกี่ยวข้องกับบัญชีที่ทำผิดกฎหมาย
แล้วก็ให้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนชื่อบัญชีสภ.กาญจนบุรี
อ้างเป็นตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาให้สนทนาผ่านไลน์แล้วในไลน์ก็ส่งเอกสารเป็นบัญชีเป็นหมายศาลเป็นภาพถ่ายผู้ต้องหา
ในคดีที่ถูกจับอะค่ะ
แล้วก็โทรหา
คุณบัวทองเพื่อที่จะให้คุณบัวทองเนี่ยโอนเงินมาเพื่อจะได้ตรวจสอบ
แล้วบอกเหมือนเช่นเคยอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จสิ้นตรวจเสร็จแล้วไม่มีอะไรผิดปกติตำรวจโอนเงินกลับคืนให้
อาคุณบัวทองบอกกวนแล้วก็หลงเชื่อโอนเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยเลี้ยงอสมไปแล้ว หกพันแปดร้อย
ผ่านแอปธนาคารในมือถือนี่แหละค่ะ
แต่คนร้ายไม่จบเพราะว่าเงินหมื่นอาจจะรู้ว่าเพิ่งถอนออกมาไหม
ใช่ก็เลยล่อหลอกให้คุณบัวทองไปที่เซเว่นเพื่อไปโอนเงินสดอีกหมื่นหนึ่งที่เพิ่งจะได้เข้ามาเนี่ยค่ะ
จาก บัตรผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นโอนไปในชื่อของนางสาวจารุณิภาก็คือบัญชีม้า ระหว่างทำธุรกรรมคนร้ายโทรคุยตลอดกำชับห้ามบอกใครถือเป็น
ความลับของทางราชการ
ก็เลยไม่ได้ปรึกษากับใครในบ้าน
มารู้ตัวอีกทีก็คือโดนหลอกเอาเงินไปหมดแล้วอะค่ะ
อันนั้นก็แปลว่าหมื่นบาทที่ได้มาใหม่ไปโอนให้คนร้าย ไอ้หกพันแปดเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยอสม ก็เสียไปหมดเลย
อาชีพ หลอกเงินค่ะ เพิ่นบอกว่าเขาเป็นคนที่ขายข้อมูลให้ผู้แจ้งให้แจ้งมิจฉาชีพที่ฟอกเงินค่ะ
ไปโอนให้นะครับ
เขาว่าซื้อเขาไปอยู่ใน
อืม คุณยายก็หลงเชื่อ
นั่นฟอกเงินค่ะ ก็เลยหลงเชื่อเขา
ครับ โอนนี่โอนผ่านในผ่านแอปโทรศัพท์หรือว่าโอนเงินสด
ผ่านแอปโทรศัพท์น้ำแล้วก็ผ่านเซเว่นน้ำค่ะ
อ๋อแสดงว่าโอนสองขยัก
สองขยับค่ะ
อ๋อครับโอนผ่านเซเว่นนี่โอนเงินสด
จ้ะ
เขามีหมายเลขบัญชีมาให้เหรอครับ
มีค่ะ
อืมครับ
มีหมายเลขบัญชีบอกด้วยบอกว่าให้โอนให้ อย่าไปบอกว่าโอนให้เจ้าหน้าที่นะบอกว่าโอนให้ลูกชายหรือโอนให้ อะไรที่เราเราโทรสั่งของอะไรเนี่ยเขาเขาเรียกอะไร
สั่งของออนไลน์
เออส่งของทางออนไลน์นะ
ครับ
เอา แสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ
เงินหมื่นที่ได้มาเกลี้ยงเลย
อืม
ไอ้เงินเก็บเดิมเบี้ยสูงอายุ
อืมอสม
หกพันแปดร้อย ไปหมดเลย
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ